อยากสำเร็จบนออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้นะคะ ถ้าเราอยากสำเร็จบนออนไลน์ เราต้องมานั่งเขียนเป้าหมายเลยค่ะ ข้อที่1นะเซตเป้าหมายให้ชัดว่าวันนี้ฉันมาทำอะไร มาเป็นโค้ชเป็นครู มาเป็นแม่ค้าออนไลน์ มารับรีวิว มาเป็นคนดัง มาขายสินค้า Affiliate เราอยากจะมาเป็นใครบนออนไลน์ เขียนเป้าหมายให้ชัด 2 นะคะ เราเลือกว่าเราอยากจะมีรายได้จากสินค้าอะไร บริการอะไร และได้เท่าไหร่ต่อเดือน เนี่ยวางเป้าหมายก่อนให้ชัด 3 นะคะ เลือกแนวทางการทำช่องของตัวเอง เอาตามที่เรารักชอบและก็ถนัดนะคะ 4 เราทำคอนเทนต์ให้ไปถึงกลุ่มเป้าหมายให้ได้ 5 เราลงมือทำอย่างมีวินัยสม่ำเสมอ คนที่สำเร็จเขาไม่ได้แค่ลงมือทำในระยะเวลาอันสั้น ๆ แต่การลงมือทำเพื่อการที่จะไปสู่ความสำเร็จจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกคนได้อย่าง